สวัสดีครับผมกลับมาพ้อกันอีกคือเก่านะครับเนาะมีสิพามากินนี่พี่น้อง กะเพราหมูชิ้นพี่น้องกะเพราหมูสับกะเพราหมูชิ้นแล้วก็ ส้มหมูพี่น้องแหนมเนื้อแหนมหมูอะไรก็ ผักก็มี หน่อยหนึงหน่อไม้ต้มกับมะเขือพี่น้อง แล้วก็ตะไคร้ ซื้อเพิ่นมาแล้วครับเป็นฝนมันตกหันก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกิน ซื้อร้านลาบเต่างอยพวกนะครับ เอ้า บ่ต้องเว้าหลายพี่น้องหิวข้าวก่อนสิเบิ่งก่อนสิ มารับชมกับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ คือเก่าแนวแก่ข้าวครับผมใส่ไปไรโบกเลยครับ วิ่นมองๆนะเอ้า เอาเรื่องวันพี่น้อง มื้อนี้หนึ่งข้าวอยู่มื้อนี้ หลายมื้อแล้วบ่ได้นึ่งข้าวนี่จะซื้อเพิ่น เอ้าพี่น้อง กะเพราหมูชิ้นว่าซั่น ฝนมันตกจักสิกินหยังนะ ปกติพวกผัดกะเพรามันต้องกิน กับข้าวเจ้าพี่น้องมันบ่ค่อยเข้ากันปานใด บ่ได้หุงข้าวนะ ตัวละพี่น้อง ลูกโดดก็มีพี่น้องลูกโดด นั่นล่ะ ลูกโดดหน่อย นี่ นี่ครับ เหมือนที่น้อยได้พี่น้องเลยอดซาเบิ่งเอา กินไปคุยไป มันค่ายากเวียก ผมก็เลิกงานออกกลางขึ้นมาให้งานโรงงานพี่น้อง ส่วนสีใดแต่ละคลิปนี่เมื่อยขนาดพี่น้องเอ้ย ติดก้อนพี่น้อง ใส่ขี้บวกกันพี่น้อง แซ่บเหมือนกับผม ก็กินข้าวแซ่บกินอะไรกินข้าวบ่ได้ บ่ถึงบ่ได้พี่น้อง ท่านใดที่ ปกติกินนี่เบิดได้เลยครับ กล่องบ่ดีโทรศัพท์มันห่าง มีแนวแก่ข้าวนี่กินได้เบิดพี่น้อง ถ่ายจากหาของที่พ่อเราพี่น้อง มันหลวดโดน10-20 นาทีนี่โอ้โหลดไปชั่วโมงก็ เน็ตซ่าเน็ตกากนะ เน็ต200 บาทเน็ตมันถือ ผมบ่อยากถ่ายอย่างเงี้ยคือส่องเขาเจ้าช่องอื่นเขาเจ้าดิ มันโหลดโดนพี่น้อง สำนีเนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าจะมากันไหม ขอโทษขอไปเด็กเด้อ ขาดมันบริษัทแนวมืด ลาไปก่อนครับผม